สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ Channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะแบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ การทำนายเป็นแบบ General Reading นะคะ หน้าไพ่อาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงกับเพื่อนๆก็ได้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเช่นเคยนะคะ ขอให้ทุกท่านรับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ แล้วก็ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ แบงค์ขอเริ่มที่ Energy นะคะ ในส่วนของเอ่อชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ว่าช่วงนี้เนาะ Energy ความรู้สึกนึกคิดที่โดดเด่นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ของคุณเนาะ อืม The World ค่ะ King of Cups นะคะ Knight of Wands Ten of Wands นะคะ แล้วก็ Six of Swords นะคะ Energy ของเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆได้ใบแรกนะคะ เป็น The World เนาะ The World มันแสดงถึง มันเป็นการจบนะคะ เป็นการจบจากอะไรสักอย่าง แต่มันเป็นการจบเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่าเนาะ แล้วก็ตัวคุณเนาะ คุณมีไพ่หกดาบ อืม หกดาบ คุณด้วยบางรู้สึกว่า เอ่อ ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เนาะ energy ของคุณตอนนี้ บางคิดว่าคุณน่าจะมีการ เดินนะคะ ออกมาจากความสัมพันธ์เนาะ เหมือน move on ไปข้างหน้านะคะ เดินจากความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ออกมาเนาะ เดินออกมานะคะ ซึ่งการเดินออกมาในครั้งนี้ แบงค์คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะ อืม ตัวคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นคนทุ่มเทอะค่ะ ทุ่มเท ทุ่มเทความรักนะคะ ให้กับเขาคนนั้นเนาะ เออ คุณ คุณทุ่มเทพยายามทำให้คนรักพอใจเนาะ ทุ่มเททุกอย่างเลยนะคะ แต่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เออ เหมือนคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าคุณ คุณรักเขาอะ คุณเลยทุ่มเทพยายามทำทุกอย่างให้เขานะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียว คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คุณทำ ทำให้เขาแล้ว แต่ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าเนาะ ความรักที่คุณให้กับเขาเลยนะคะ แล้วที่ผ่านมาบางรู้สึกว่าคุณก็พยายามที่จะฝ่าฟันเนาะ อุปสรรคนะคะ ต่างๆเนาะ ในสถานการณ์ความรักนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของ อุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามา แล้วบางรู้สึกว่าเพราะความรักที่คุณมีให้กับเขาอะ คุณก็พยายามอยากจะทำให้มันดีเนาะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดีต่อๆไปนะคะ แต่เหมือนดูแล้วมันอาจจะ ไม่เป็นไปตามที่ที่คุณหวังนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับเลือกที่จะ move on เนาะเดินจากมานะคะ นอกจากนี้เนาะสำหรับคนที่คุณดิวด้วยเนาะบางรู้สึกว่าคนที่คุณดิวด้วยน่าจะเป็นชาวธาตุ ธาตุไฟนะคะเนาะมันมีพลังงานของ Knight of Wands นะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือธาตุน้ำก็ได้เนาะนะคะธาตุน้ำธาตุลมได้ด้วยนะคะ แบงค์รู้สึกว่าคนที่คุณดิวด้วยนะคะเขาอาจจะค่อนข้างเป็นคนใจร้อนด้วยนะเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์ร้อนอ่ะนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ การที่คุณเหมือนกับทุ่มเทให้เขา แต่เขาอาจจะไม่ค่อยได้สนใจ คุณอาจจะเคยมีการเอ่อทะเลาะกันบ้างก็เป็นได้นะคะ อาจจะมีการโกรธกันทะเลาะกันอยู่บ้างเป็นครั้งคราวนะคะอ่ะนี้ก็จะเป็น energy นะคะ ในส่วนของคุณนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปเช็ค energy นะคะ ในส่วนของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาเป็นอย่างไรนะคะ ความรู้สึกนึกคิดเขาด้วยเนาะตอนนี้เป็นอย่างไร อืม Five of Cups คนที่คุณที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกเนาะ Six of Cups นะคะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม นะคะ ยังเป็นชาวธาตุลมอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นชาวธาตุดินนะคะ อืมพฤษภกันย์มังกรค่ะอืมสำหรับ energy ของเขาอืมเขามีหกดาบเหมือนกับคุณเลยเนาะนะคะแบงค์รู้สึกว่าเออคุณกับเขาอาจจะช่วงนี้อาจจะห่างกันไปแล้วจริงๆเนาะบางท่านอาจจะยังไม่ถึงขนาดเบรกกันไปจบกันไปก็ได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีลักษณะของการห่างกันก็ได้นะคะห่างๆกันไปก่อน เออแบงค์รู้สึกว่า เขาเนาะอืม แบงค์รู้สึกว่าเขายังยังคิดถึงคุณนะคะเพราะมีพลังงานของหก หกถ้วยเนาะเขายังคิดถึง เอ่อคิดถึงเรื่องเก่าๆอยู่เลยด้วยเนาะด้วยพลังงานของห้าถ้วยเขายังมีความอาลัยอาวรณ์นะคะเขายังคิดถึงคุณอยู่แม้ว่าจะห่างๆกันไปแล้วหรือว่าเบรกกันไปแล้วเนาะแล้วแบงก์ก็รู้สึกว่าเขาคิดเนาะด้วยพลังงานของ Ace of Ace of Swords นะคะเขาคิดเนาะเขาคิดอยู่ว่าเขาอยากจะขอ เริ่มต้นนะแบงค์รู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณเขาอยากจะขอเริ่มต้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะ นะคะแล้วแบงก์ก็รู้สึกว่าถ้าเขาคิดว่าถ้าสามารถกลับมาเริ่มต้น กันได้เนาะนะคะแบงค์รู้สึกว่าเขาพยายามเขาจะพยายามค่ะจะพยายามที่จะเหมือนกับปรับตัวเข้าหาคุณนะคะพยายาม balance ความรักความสัมพันธ์เนาะเหมือนกับสิ่งที่คุณเคยทุ่มเทให้เขาเนาะ แบงค์รู้สึกว่าเขาจะพยายาม balance ให้กับคุณนะคะก็คือเขาจะพยายามที่จะทุ่มเทให้คุณกลับไปเนาะแบงค์รู้สึกว่าเขาคิดอยากที่จะ อืม เริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็น energy นะคะของฝั่งทั้งคุณนะคะ แล้วก็ทั้งเขานะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูสถานการณ์นะคะ ความรักในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะเนาะแล้วก็แนวโน้มด้วยเนาะว่าเป็นอย่างไรนะคะ อืม ใบแรกนะคะ ได้ห้าคทานะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นี้เนาะแบงค์รู้สึกว่ามันมีการทะเลาะกันจริงๆ เออ แล้วด้วยตัวเขาเขามีไพ่ เอ่อ Knight of Wands ด้วยเนาะ คือเขาอาจจะค่อนข้างเป็นคนที่แบงค์บอกคือเขาเป็นคนค่อนข้างใจร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ อืม คุณน่าจะมีในเรื่องของการทะเลาะกันจริงๆเนาะนะคะ แล้วการทะเลาะกันเนี่ยค่ะ เออ มันน่ามีปากเสียงกันเนี่ย คุณน่าจะเกิดจาก สาเหตุจากเรื่องของ คนคนหนึ่ง เออ ซึ่งเป็นคุณ บางรู้สึกว่าเป็นคุณนะคะ เป็นคุณเนาะที่เป็นคนที่ ทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้นะคะ อย่างที่แบงค์บอกเนาะ สิบคทาเนาะ ไพ่ใบนี้มันขึ้นที่ตำแหน่ง energy ของเพื่อนๆด้วยนะคะ คือเพื่อนๆนะคะ ทุ่มเทความรักให้กับเขา ทุ่มเทมาตั้งแต่อดีตก็ทุ่มเทเนาะ เออ ทุ่มเทมาจนถึงปัจจุบันทุ่มเทมาตลอดนะคะ สม่ำเสมอทำเพื่อเขามาตลอดเวลานะคะ แต่แบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆค่อนข้างที่จะ เหมือนรู้สึกเหนื่อยค่ะ อืม เหนื่อยเนอะ ด้วยพลังงานของเก้าคทานะคะ ทุ่มเทให้เขาแล้วรู้สึกเหนื่อย รู้สึกว่าแบบว่าอาจจะเหมือนกับไม่ได้รับ อย่างที่แบงค์บอกคือไม่ได้รับความ ความรักหรือความใส่ใจเนอะ เออ ได้ ได้เหมือนกับที่เพื่อนๆให้เขาไปเนอะ เขาอาจจะไม่ใส่ใจเพื่อนๆเท่าไหร่ เพื่อนๆก็เลยรู้สึกเหนื่อย แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองอ่ะ เออ ทุ่มเทความรักให้เขาอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ มันก็เลยทำให้เนาะ อย่างนี้มี น่าจะมีการจบหรือห่างกันไปแล้วจริงๆอย่างกระทันหันเลยนะคะ หลังจากที่มีการทะเลาะกันนี่ก็ได้เนาะ เพราะมันมีไพ่ The Tower ขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็มันมีไพ่ของ เอ่อ ห้าถ้วยขึ้นมา ห้าถ้วยเนี่ยมันแสดงถึงการเลิกลากันไปได้นะคะ หรือว่าเป็นการห่างจากคนรักก็ได้นะคะ แต่แบงค์รู้สึกว่า ถึงแม้เพื่อนๆเนาะ เอ่อ จะมีความความห่างกันไปแล้วนะคะ หรือว่าจบกันไปแล้วนะคะ แต่แบงค์รู้สึกว่ามีคนที่แบบว่ายังคิดถึงกันอยู่ ยังอาลัยอาวรณ์กันอยู่นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เนอะเนี่ย เพราะว่าไพ่ห้าถ้วยขึ้นตำแหน่งของเขาด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวเพื่อนๆด้วยก็ได้นะคะ ที่มันยังมีความคิดถึงเรื่องเก่าๆ ยังอาลัยอาวรณ์อยู่ เพราะว่าตัวเพื่อนๆนะคะ รักเขา อืม ยังมีความรักให้กับเขาอยู่นะคะ แล้วก็สถานการณ์นี้เนาะ มันทำให้มีคนเจ็บปวดเนาะ อืม เพราะว่าจากการที่มันต้องเลิกกันไปเนาะ มันห่างกันไปนะคะ มันเจ็บปวดเนาะ มาก ค่อนข้างมาก ตอนนี้ก็ยัง ยังรู้สึกเจ็บปวดอยู่นะคะ แต่แบงค์รู้สึกว่า เอ่อ เนื่องจากมันมีการจบกันไปหรือมันห่างกันไปแล้วเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ พยายามอยากที่จะ ยืนอยู่ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ พยายามกลับมา เอ่ออยู่กับตัวเองนะคะ ด้วยพลังงานของเก้าเหรียญเนาะ แบงค์รู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนๆก็อาจจะไม่อยากจะสนใจกับในเรื่องของความทุกข์อะอยากจะปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ความเศร้านะคะ เพื่อนๆก็เลยอาจจะมุ่งเน้นที่จะไปโฟกัสในเรื่องของเงินก็ได้นะคะ การเงินแล้วก็การงานเนาะ อยากจะมีความสุขสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะเพื่อนๆมีความรู้สึกว่าเพื่อนๆได้พยายามค่ะกับความรักในครั้งนี้มามากที่สุดแล้ว ทำดีที่สุดแล้วนะคะ จริงๆแล้วตัวเพื่อนๆนะคะไม่ได้อยากให้ มันจบลงนะคะแบบนี้นะคะ ด้วยการที่ต้องห่างกันเนาะหรือว่าต้องจบความรักความสัมพันธ์กันไปเนาะนี่มันเป็นความความหวังเนาะ ของเพื่อนเพื่อนๆไม่อยากจะให้มันจบนะคะ เพราะว่าตัวเพื่อนๆเองเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆยังมีความรักให้กับเขาจริงๆแล้วด้วยพลังงานของ King of Cups เนาะก็ขึ้นที่ตัวเพื่อนๆด้วยเนาะคือเพื่อนๆเป็นคนที่มีความรักที่แบบ มีความรัก มีความรักที่มั่นคงอะค่ะเออแล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่พยายามอยากที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันเข้ามาในเรื่องของความรักเนาะอยากจะให้พัฒนาความรักความสัมพันธ์เนี้ยให้มันแบบไปต่อได้อะค่ะอืมอันนี้ก็จะเป็นพลังงานเนาะในภาพรวมนะคะในเดือนมีนาคมนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดู ข้อความในใจจากเขากันดีกว่านะคะดูเหมือนเพื่อนๆจะห่างๆเนาะหรืออาจจะจบกันไปแล้วนะคะว่าถ้าเขาฝากข้อความมาบอกได้นะคะเขาอยากจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆนะคะ อืม I can't stop thinking about you นะคะเขาไม่สามารถหยุดคิดถึงเพื่อนๆได้เลยนะคะแล้วเขาก็อยากจะบอกว่าเขารู้นะว่าเขาอะเพิกเฉยนะคะต่อความเจ็บปวดของคุณนะคะเขารู้ว่าเขานะคะเอ่อได้ล้ำเส้นคุณไปนะคะอืม I regret lying to you เขารู้สึกเสียใจเนาะที่เขาโกหกคุณนะคะแล้วก็ I'm so attracted to you เขาอยากจะบอกว่าเออฉันยัง ฉันรู้สึกสนใจคุณบางรู้สึกว่าเขายังสนใจเพื่อนๆอยู่เนาะบางรู้สึกว่าเออเขาเขายังคิดถึงอะค่ะเขายังคิดถึงยังอาลัยอาวรณ์อยู่นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูแนวโน้มกันนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้นะคะว่าในอนาคตเนาะ ขอทราบแนวโน้มค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรคะขอทราบแนวโน้มค่ะ อืม Ace of Pentacles เอ่อ Six of Wands นะคะ แล้วก็ Strength ค่ะ อืม สำหรับแนวโน้มนะคะ ในอนาคตเลยเนาะ แบงค์รู้สึกว่า มันจะมีการมาขอค่ะ ขอโอกาส อืม ขอโอกาสใน กับ มาขอโอกาสที่จะกลับมาเริ่มกันใหม่อะค่ะ มาเริ่มต้นนะคะ ขอโอกาสเริ่มต้นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยพลังงานของ Ace of Pentacles เนาะ แล้วก็ Six of Wands นะคะ แต่ว่าอืมมันเหมือนกับว่าสถานการณ์เนาะ ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆเนาะ มันมีไพ่ Strength ขึ้นมานะคะ แบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆกับเขาอาจจะมีเรื่องของความแตกต่างอะไรบางอย่างเนาะ มันถึงทำให้มันมีอุปสรรคปัญหาเนาะที่ผ่านมานะคะ มันเกิดขึ้น ความแตกต่างเนี่ยนะคะ มันก็เป็นได้หลายด้านเนาะ ความคิดทัศนคติเชื้อชาติศาสนาวัยนะคะ ระยะทางได้หมดเลยนะคะ แบงค์คิดว่าแนวโน้มในอนาคตแบงค์รู้สึกว่าเพื่อนๆนะคะ อาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามเนาะ ปรับตัวนะคะ เข้าหากันเนาะ พยายามที่จะเหมือนกับ เอ่อ ยอมรับนะคะ หรือเข้าใจในเรื่องของความแตกต่างนี้นะคะ ก็ไม่ให้เอาความแตกต่างนี้เนาะ มันมากลับมาเป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ ได้อีกนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มนะคะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ในอนาคต เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่า เอ่อ ตัว เอ่อ ไพ่ Oracle นะคะ อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ Lover Oracle แนะนำ อืม อืม Give thanks อืม เอ่อ ไพ่นะคะ Lover Oracle นะคะ น่าจะอยากมาแนะนำว่า อืม ให้ขอบคุณนะคะ ให้ขอบคุณสำหรับ พรเนาะ พรของความรักนะคะ ที่มันจะ ที่คุณจะได้รับเนาะ ที่มันจะมาถึงคุณนะคะ เร็วๆนี้เนาะ soon to come your way นะคะ อืม แล้วก็ให้คุณจงรู้ไว้ด้วยนะคะ ว่าคุณเนาะ คู่ควรนะคะ ที่จะได้รับพรนี้นะคะ คุณคู่ควรนะคะ ที่จะมีนะคะ เหมือนกับควร คู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ใจคุณปรารถนาอย่างแท้จริงนะคะ เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ไพ่ Oracle อยากบอกเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันต่อนะคะว่า ดี วาย นะคะ อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆ นะคะ อืม Hermit Mode ค่ะ เอ่อ it's okay to lock yourself away from your sex นะคะ your sex นะคะเอ่อมันโอเคนะ มันไม่เป็นไรนะคะ ที่คุณจะเหมือนกับ lock yourself คือเหมือนคล้ายๆปิดกั้นตัวเองก่อนนะคะ เป็น hermit mode เนาะ เออ ปิดกั้นตัวเองออกมานะคะ เพื่อประโยชน์ของคุณเองนะคะ แบงค์รู้สึกว่าไพ่อาจจะอยากมาบอกให้เพื่อนๆนะคะ พยายามอยู่นิ่งๆเนาะ อาจจะแบบใช้ความคิดนะคะของตัวเองนะคะ พยายามแบบว่ามีความสงบเนาะในจิตใจตัวเองนะคะ เพื่ออาจจะหานะคะ แนวทางในการแก้ไขนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันนะคะว่า เอ่อ Angel นะคะ อยากจะมาแนะนำอะไรเพื่อนๆบ้างนะคะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ อืม Retreat ค่ะ You deserve love นะคะ แล้วก็ Religion Factor ค่ะ อืม Retreat นะคะ Retreat มันเป็นการถอยหรือว่าถอนออกมาเนาะนะคะ คล้ายๆกับ Hermit Mode นะคะ ก็คือเหมือนแบบ it's time to disconnect from the world นะคะ บางรู้สึกว่าไพ่อยากจะมาแนะนำว่าให้เพื่อนๆนะคะ เหมือนกับว่า disconnect from the world คือ ปีกวิเวกเนาะ เออ ต้องแปลว่าปีกวิเวก ปีกวิเวกออกมานะคะ เหมือนกับมาพยายามเยียวยานะคะ อยากไพ่จะบอกให้ให้ปีกวิเวกออกมาเนาะ ให้พยายามเยียวยาจิตใจตัวเองเนาะ คล้ายๆกับ Hermit Mode เลยนะคะ พยายามอยู่กับตัวเองเนาะ ด้วยพลังงานของเก้าเหรียญด้วยนะคะ ก็คือให้กลับมาคิดนะคะ ทบทวนเนาะนะคะ อย่างที่แบงค์บอกก็คือพยายามคิดว่า เอ๊ะสถานการณ์ปัญหาเนี้ยเนาะเราจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ให้ให้ปีกวิเวกตัวเองออกมานะคะ เพื่อให้อยู่กับตัวเองนะคะ you deserve love นะคะ คือคุณน่ะน่ารัก ก็คือบางรู้สึกว่าไพ่อยากมาบอกว่าให้เพื่อนๆนะคะ พยายามคิดอยู่เสมอนะคะ ว่าตนเองนะคะ ควรจะได้รับนะคะ ความรักเนาะ ความสัมพันธ์นะคะ ที่ดีเนาะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคิดอันนี้เอาไว้นะคะ มันเป็นกฎของแรงดึงดูดนะคะ ถ้าเราคิดแบบนี้เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็ religion factor นะคะ อืม ไพ่มาบอกว่าชีวิตรักของคุณเนาะ มันอาจจะมีอิทธิพลจากเหมือนกับความแตกต่างในเรื่องของศาสนาอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้ว เอ่อ ไพ่น่าจะอยากมาบอกว่าจริงๆแล้วอุปสรรคหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอ่ะมันมีความแตกต่างกันอยู่ อาจจะไม่จำเป็นต้องเรื่องของศาสนาอย่างเดียวนะคะ วัฒนธรรมเชื้อชาติก็ได้ เหมือนเหมือนสเต็งเนี่ยแนวโน้มมันเนี้ยค่ะ มันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ เสังคมก็ได้นะคะ ความคิดอะไรต่างๆเนาะนะคะ มันเลยทำให้เกิดปัญหาขึ้น เพราะฉะนั้นก็อยากให้คุณนะคะ อืมลองเอ่อเปิดใจเนาะเออเปิดใจยอมรับนะคะกับความแตกต่างตรงนี้นะคะ แล้วก็พยายามปรับตัวเข้าหากันนะคะ เพื่อจะลดช่องว่างตรงนี้เนาะมันลงมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้เนาะเราไปให้ข้อคิดนะคะ ให้ไพ่ดอกไม้นะคะ ให้ข้อคิดกับเพื่อนๆนะคะ ขอข้อคิดค่ะ ให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ อืม หยุดพักความคิดซะบ้างนะคะ จงเชื่อมั่นนะคะ ในช่วงเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ จัดการกับความกลัวของตัวเองให้ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ของเพื่อนๆนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก็แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ กับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อมาติชมนะคะในช่อง แบงก์ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สมหวังในความรักและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ